วัตถุดิบของเรานะครับก็จะเป็นพริกยักษ์เขียว ยักษ์แดง หอมใหญ่ เห็ดหอมต้มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้ขาวหลอดอ่าไม่ใช่เต้าหู้ไข่ที่ผมเคยทำให้ชมนะครับ วันนี้ใช้เป็นเต้าหู้ขาวหลอดนะครับ แล้วก็หมูบดหรือหมูสับนี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นซวงเจียวหรือว่าพริกหอมนะฮะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมสับ แล้วก็จะเป็นพริกเซี่ยงไฮ้หรือว่าซอสเซี่ยงไฮ้นะครับนี่นะฮะอาหารเสฉวนนะฮะค่อนข้างที่มีรสชาติค่อนข้างที่จัดจ้านนิดนึงนะฮะสำหรับจีนเสฉวนนี่นะฮะ หั่นเป็นเต๋าใหญ่นิดนึงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ พริกแดงก็เช่นกันนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเพิ่มเติมอ่าเป็นพริกขี้หนูสับได้นะฮะโดยปกติก็จะใส่พริก ถ้าเป็นดั้งเดิมนะฮะใส่พริกขี้หนูด้วยนะฮะท่านผู้ชมเพื่อให้แบบเผ็ดร้อนมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ เห็ดหอมก็เช่นกันนะครับหั่นเป็นเต๋า นี่นะครับ หอมใหญ่ก็ หั่นเหมือนกันเลยนะให้เป็นเต๋าปกติเลยนะครับจะทำหนึ่งที่เนี่ยแค่หลอดเดียวนะฮะจะไม่เยอะมากนะครับ ส่วนเต้าหู้นะครับเราก็จะมาหั่นเป็น เม็ดเต๋าเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ ผ่าครึ่งแล้วก็ ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมแล้วก็มา นี่นะฮะสับไปจะให้เต๋าใหญ่นิดนึงนะฮะ นี่นะครับ หั่นเต๋านะครับสับไปนี้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับ นี่นะครับ ทำทานไม่ไม่ยากนะครับเมนูนี้ขอให้มี สำคัญก็คือเป็นพริกเซี่ยงไฮ้นะครับตัวชูโรงก็คือพริกเซี่ยงไฮ้แล้วก็ กลิ่นหอมของพริกหอมหรือว่าซวงเจียวเรานี่นะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นรสชาติปกติเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ